ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางสาวอารีรัตน์ เดโชเมง ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาการงานอาชีพ โรงเรียนวังมะด่านพิทยาคม ภาระงานที่ กคศ กำหนด ภาระงานสอน ข้าพเจ้าสอนในกลุ่มวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ถึงมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน สิบเจ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมการเรียนรู้ จำนวน สาม ชั่วโมง งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา จำนวน ห้า ชั่วโมง งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น จำนวน หนึ่ง ชั่วโมง รวมทั้งหมด ยี่สิบหก ชั่วโมงต่อสัปดาห์ งานที่ได้รับมอบหมาย หัวหน้างานหลักสูตรสถานศึกษา หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาการงานอาชีพ หัวหน้างานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ครูเวรประจำวันพุธ และครูที่ปรึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสอง ด้านที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาหลักสูตรสถานศึกษา และออกแบบการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับผู้เรียน โดยเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีจากแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ ผู้เรียนเป็นรายบุคคล รวมถึงมีการจัดบรรยากาศชั้นเรียนเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกๆด้าน และมีการอบรมพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ด้านที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และระบบคัดกรองนักเรียน มีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนและรายวิชา มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาของนักเรียน รวมถึงมีการพัฒนางานของวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ด้านที่สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี และมีการนำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการอบรมมาพัฒนาการจัดการเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางาน ประเด็นท้าทาย เรื่อง การพัฒนาทักษะการปฏิบัติงานเชื่อมไฟฟ้า ในรายวิชางานโลหะ นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสอง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสภาพการจัดการเรียนรู้ในครั้งก่อน พบว่าที่นักเรียนไม่สามารถเชื่อมได้นั้นเกิดจากการไม่สามารถสร้างบ่อหลอมละลายได้ ซึ่งเป็นต้นเหตุในการฝึกงานเชื่อม และนักเรียนมีความกลัว ข้าพเจ้าจึงเกิดประเด็นท้าทายขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าได้จัดทำประเด็นท้าทายเพื่อแก้ปัญหาดังกล่าวผ่านกระบวนการ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนการเรียนรู้ ผู้เรียนได้ศึกษาเนื้อหา วิธีการ เทคนิค จากผู้สอน ขั้นการปฏิบัติ ผู้เรียนลงมือเชื่อมจุดเพื่อฝึกทักษะการสร้างบ่อหลอมละลาย โดยมีเพื่อนเป็นบัดดี้ และมีครูเป็นโค้ชคอยให้คำแนะนำ รวมถึงดูแลควบคุมการทำงานของนักเรียน ขั้นการประเมิน ครูผู้สอนประเมินผลงานผ่านชิ้นงานของนักเรียน ผลลัพธ์ด้านปริมาณ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสอง จำนวน สิบเอ็ด คน ผ่านเกณฑ์ที่กำหนดคิดเป็นร้อยละแปดสิบของนักเรียนจำนวนทั้งหมด โดยการวัดจากคะแนนการประเมินชิ้นงาน ผลลัพธ์ด้านคุณภาพ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกทับสอง มีความรู้ความเข้าใจ เกิดทักษะในการปฏิบัติงานเชื่อมไฟฟ้า ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน และขอให้ทุกท่านให้คำชี้แนะเพื่อนำไปปรับปรุงในครั้งต่อไปด้วยค่ะ